ผมมาลองตัวชุด เล่นระบบแลนบนเครื่อง Play 2 ให้ดูนะครับนี่คือตัวอุปกรณ์นะครับ เราเตอร์นะครับสายผมเสียบเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือสายแลนเสียบเราหลังเครื่อง Play 2 แล้วก็เสียบผ่านเราเตอร์ แล้วก็สีขาวไฟเลี้ยงนะครับ อันนี้คือคุณเคยซื้อไปแล้วคุณใช้งานเป็นอยู่แล้วนะครับ ซึ่งผมคงไม่อธิบายเยอะนะ ถือว่ารู้วิธีการอยู่แล้วนะครับ ขั้นตอนแล้วก็ ส่วนตัวนี้เป็นเมมบูตเข้าโปรแกรมนะครับ ที่คุณให้ผมลงโปรแกรมไอ้ Codebreaker ไว้นะครับ ผมเสียบทำการบูตเลยนะ ส่วนแฟลชไดรฟ์นี้ผมเอามาลองให้ดูนะครับไม่แน่ใจผมจำไม่ได้ว่า มันมีเกมหรือเปล่านะครับ แต่เดี๋ยวผมเสียบดูก่อน โอเค แล้วก็เปิดเครื่องได้เลยครับ ทำขั้นตอนการบูตเหมือนรุ่น 9 เลยนะครับ เดี๋ยวผมสอนขั้นตอนการบูตเผื่อคุณลืม เมนูต้องเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ถ้าเป็นภาษาอื่นเปลี่ยนก่อนนะครับ เปลี่ยนไม่เป็นสอบถามได้นะครับ อยู่ที่เบราว์เซอร์กดปุ่มกากบาทครับ จะเห็นรูปเมมนะครับ ไม่เห็นขยับเมมแล้วเสียบใหม่นะครับ เห็นรูปเมมแล้วกดปุ่มกากบาท พอโชว์ไฟล์ 1 2 3 อันแล้วกดปุ่มทองวงกลมกดปุ่มวงกลมไปเรื่อยๆจนกว่าจอจะมืดและหยุดกดครับ กดไปทางขวานะครับ เพื่อ เห็นไหมครับ มันจะเป็น Codebreaker เห็นไหม ผมลงไปให้แล้วนะครับ เดี๋ยวเอามาใช้งานดู อันนี้เดี๋ยวผมลองเรียกเกมขึ้นมานะครับ กดปุ่มกากบาท Start Device นะครับ โอเค นี่ก็คือเกมนะครับ ซึ่งเกมพวกนี้ มันเป็นเกมที่ผมเอาไว้ test เล่นลองนะครับ คงกดเข้าเล่นไม่ได้ เพราะถ้าคุณสังเกตมันเป็นเกม Play 1นะครับ อันนี้ ผมลองอะไรบางอย่างเท่านั้นเองนะครับ ก็เลยกดเล่นไม่ได้ แต่ให้ดูว่ามันโชว์เกมได้เล่นได้ มันเจอตัวเราเตอร์ เจอตัวเกมที่อยู่ในแฟลชไดรฟ์ทุกอย่าง มันถึงได้เกิดขึ้นมามีไฟล์เกมนะครับ โอเคนะ ก็ ตัวเราเตอร์ไม่มีปัญหานะครับ งั้นเดี๋ยวผมเข้า Codebreaker ดูนะครับผมดันขวานะ เลือกที่ Codebreaker นะครับ แล้วกดกากบาท แนะนำว่าช่อง USB อย่าเสียบแฟลชไดรฟ์นะครับ ถ้าเสียบแฟลชไดรฟ์มันจะอ่านนานครับ หมายถึงตัว Codebreaker นะ จะอ่านนาน แล้วก็ ตัวเครื่อง Play 2 ที่ติดชิป Matrix รู้สึกที่จำได้คือมันไม่รองรับตัว Codebreaker นะครับ ถ้าใช้ชิปรุ่นนั้นอยู่ มันจะมืดไปเลยมั้งครับ โอเคนะครับ ผมคงไม่ลองสูตร ผมลองสูตรอะไรไม่ได้แล้วครับแต่ว่าเดี๋ยวผมลองใช้งานดูแล้วกันยกตัวอย่างนะ ผมใช้อันนี้นะ แล้วผมก็โอเค ลองเข้าเลือกเกมผมเลือกสูตรแล้วนะแล้วผมจะเข้า เลือกเกมแล้ว โอเคครับกลับมาหน้าเดิมแล้วกดกากบาทค้นหาครับ ทำไมผมถึงต้องกดกากบาทจริงๆตั้งเป็น auto ก็ได้นะครับเนี่ย start setting ผมตั้งเป็น manual อยู่เห็นครับเนี่ย พอตั้งเป็นตัว manual ก็คือให้เรากดปุ่มกากบาทเพื่อค้นหาเพราะบางทีเนี่ยถ้าเราไปตั้ง auto มันเข้าหน้านี้ปุ๊บมันค้นหาเลยแต่ถ้าเราเสียบอะไรทุกอย่าง ตัวอุปกรณ์แล้วมันไม่ดีมันค้นหาไม่เจอครับบางทีพอมันค้นไม่เจอมันก็ต้องปิดเปิดแล้วทำการบูตใหม่ก็เสียเวลาก็เลยคิดว่า มากดค้นหาเองก็ได้โดยการที่เราเช็คก่อนว่าเราทุกอย่างเสียบพร้อมครบหมดแล้วสายทุกอย่างเรียบร้อยแล้วค่อยมากดก็ได้มันไม่ได้เสียหายแล้วมันไม่ได้ช้าอะไรมากนะครับโอเคนะครับ Code Breaker ก็ ใช้งานได้นะครับตัวเราเตอร์ไม่มีปัญหาเมมบูทไม่มีปัญหานะครับทุกอย่างใช้งานได้หมดนะครับนั้นเดี๋ยวจะส่งชุดนี้ไปให้ครับ